วันนี้เราจะมาทำแกงฟักทองใส่หมูกัน โดยไม่ใส่กะทินะ แล้วเราก็ใส่น้ำไปหน่อยนึง แล้วเราก็มาใส่พริกแกง พริกแกงที่เราโขลกไว้น่ะ หรือพริกแกงที่เราซื้อก็ได้ มาคนมันให้หอมก่อนนะ มันใส่หมูใส่ฟักทองลงไป พริกแกงหอมแล้วนะ แล้วเราก็จะมาใส่หมู แล้วเราก็จะมาลวนหมู ให้สุกสักหน่อยนึง ตรงที่เราลวนหมูแล้วเราก็ใส่ปลาร้าไปลวนด้วยเลย ถ้าคุณไม่กินปลาร้าก็ไม่ต้องใส่ ลวนหมูกับ ปลาร้า ให้มีกลิ่นหอม เสร็จแล้วเราก็มาเอาไอ้ฟักทองที่เราหั่นล้างน้ำ ใส่ลงไป ว่ารวนมานะ ให้มันเข้ากับปลาร้า เอาพริกแกงเราใส่กะปิไปแล้ว ทำอย่างนี้จะได้ หอมกลิ่นกระทะ มันไหม้หน่อยๆ ขูดกระทะมันไหม้หน่อยๆเนี่ย รวนปลาร้าเสร็จแล้วก็นี่เสร็จแล้วเราก็มาใส่คนอร์ก้อนหนึ่ง วันนี้มันแกงนะไม่ใช่ผัด ใครถนัดสูตรไหนก็ทำสูตรนั้น แม่ถนัดอย่างนี้ก็ทำ บี้คนอ บี้คนอให้มันเข้าหมู เข้าฟักทอง เครื่องมันละลายแล้วก็เราก็ใส่น้ำ ใส่น้ำแค่พอท่วมพอแล้วเราก็ปิดฝาไว้นะ ฝาให้เดือดเลย ให้ฟักทองกับหมูมันเปื่อย เปิดฝา ก็ได้แล้ว เปิดฝาแล้วเราก็จิ้มดูว่า ฟักทองมันเปื่อยไหม มันเปื่อยแล้ว เปื่อยกำลังพอดีแล้วชิมรสชาติก่อนนะ เครื่องเราไม่ได้ไปปรุงอะไรมันนะ เพราะเราใส่ โอ้ยพริกแกงเราก็มีเกลืออยู่แล้ว มีกะปิ แล้วเราก็มารวนน้ำปลาแล้ว มาเสร็จแล้วเราก็มาใส่ผงนัว หน่อยนึง ถ้าใครชอบเข้มข้นก็ใส่ ปลาร้าอันนี้อีกหน่อยนึงปลาร้าขวดก็ได้นะ ชิมรสชาติก่อน แต่แม่ว่าพอดีแล้ว บางคน ปากคนเราไม่เหมือนกันนะ แต่แม่ว่าพอดีแล้ว พอเสร็จแล้วเราก็มาใส่กะเพรานะ แล้วเราก็ตักไปช่วยกันนะ จ้าแกงฟักทอง ใส่หมู ไม่ใส่กะทิ มาลองชิมกันนะจ๊ะ